สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้นะฮะเรามีรถตู้ไม่ถึงแสนนะครับมาใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปี 97 นะฮะ1997 เครื่องยนต์ 2008 นะฮะดีเซลนะฮะเครื่องรหัสเครื่อง 3L เดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันก่อน ก็ดูรถกันได้ที่พิษณุโลกนะฮะอำเภอเมืองนะฮะ เครื่องนี้ รถอันนี้ก็เรียนตามตรงว่าเป็นรถหน่วยราชการนะฮะรอเอกสารนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับผม เราไปดูข้างหลังกันฮะ ข้างหลังก็เดิมๆฮะ แอร์ต้องไปเช็คนิดนึงฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 99,000 ครับมาชื่นชอบก็โทรหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ นะฮะ ก็เป็นพวงมาลัย power นะฮะอันนี้ ไปดูภายในกัน ออกแนวเรโทรนิดๆนะฮะ เครื่องดีมากเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะฮะเครื่อง 3L นะฮะแน่นๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดี๋ยวพี่ยกให้ผมหน่อย ลอง เปิดดู นะฮะนิ่งๆควันไม่พุ่งนะฮะคอมแอร์มีนะฮะเดี๋ยวเช็คระบบกันนิดนึง แรงๆ เดี๋ยวไปดูไมค์ครับว่าไมค์คันนี้เท่าไหร่แล้วนี่จะอยู่ที่ 256,000 นะฮะกว่าโล ก็ลองเปิดแอร์นิดนึงฮะ ต้องเช็คระบบนิดนึงนะฮะก็ นี่ฮะด้านหลังก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้นะฮะ รถยนต์ไม่ถึงแสนเราก็มานะฮะพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ